สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่นุชก็พาน้องนาถเอาเต่านะคะ ที่เจอเมื่อวานมาปล่อยที่วัดป่าสัทธารวมค่ะ
นี่
<laughs> น้องนาถบอกหนักมากถือมา โชคดีนะเจ้าเต่าน้อย
มันมีเลขด้วย
ก็ไม่น้อยนะ เลขอะไรคะ
เด็ก จะไม่ได้
เลขอะไร นาถเห็นเป็นเลขอะไร
มันมีเลข10
ฮะ
มันหนักเกินอ่ะ
เลขอะไร
ไม่ถูกหรอก
เอาวางลง วางลงก่อน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำภายในวัดกว้างๆเลยค่ะ เขาจะได้อยู่ได้
ตรงนั้นมี
ค่ะ
ดูตรงนั้นสิ ตรงนั้นมีอะไรเต็ม
โชคดีนะเจ้าเต่า น่าจะใกล้เห็นไหมเมื่อกี้จะเดินเขาจะเดินไปเองละ
ไม่ได้หนูเดินไปด้วย
มาน่าถอยก่อน น่าเอาขนมปังมาโยนให้ปลาไป แล้วเอากล้วยไปใส่ตะกร้าไว้ให้กระรอกด้วยลูก ไปสิคะลูก ไปเลย โอ้เก่ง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  เก่งไหมน้องเก่งไหม อู้น้องเล่นสไลเดอร์ปรูดลงไปเลย ไปลูกไป ไปไปเดินจะถึงน้ำแล้วแล้ว เดิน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  เดินค่ะเดิน อย่ารอตรงนี้อย่าเข้าใกล้เขาถ้าใกล้เขาเขาก็จะ หุบหัวเข้าทันที
มันมองมันมองว่าคือที่ไหน
ตรงนี้ปลอดภัยนะคะ หนูไปหยิบขนมปังมาสิลูกมาโยนให้ปลา
วิ่งเดินไปเร็ว เก่ง ฉันเก่งมาก
จอม อยู่นี่นะ อยู่ที่วัดนะ จะได้ปลอดภัยนะ
เดี๋ยวจับมันได้ไหม เป็นเจ้าเต่า เอา มันไปเจ้ามือ ไปเร็ว
ลมเย็นสบายเลยค่ะวันนี้
ไปแล้ว เดี๋ยวไปให้ขนมปลาก่อนนะคะ
ค่ะเอาขนมปังมาโยนให้ปลาลูก
ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่นี่นะ จะได้ปลอดภัยนะ
โอ้มันไปไหน เอาติด
นู่นเข้าไปนู่นละ อย่าขึ้นไปบนถนนนะเดี๋ยวรถจะเหยียบเข้าใจไหม
มันบอกมองแล้วเข้าใจ ครับเปล่า
ฉีกเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆลูก
ตุ้ม เอา มันไปเร็ว
อย่าขึ้นไปถนนนะเดี๋ยวรถจะเหยียบเอานะอยู่ในนี้นะ ไปแล้วนะ
จะไม่ไปนะมาดูหนูอยู่ เอา เอาเปล่า เอา เอาแม่ขนมปัง ยังเหลือขนมปัง
สำหรับคลิปนี้แม่นุชก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอาเต่ามาปล่อยนะคะ ข้างหน้าเอากล้วยให้กระรอกค่ะ
ไปที่เที่ยว
มีองุ่นด้วยตะกร้านี้ ไปค่ะลูกไปข้างหน้าเลย เห็ดปวกจ้าทุกคน
ให้เห็ด
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแม่หาอะไรเอาไม้มาขุดโอ้สองดอก ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่นะตรงนี้ด้วย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนี่ด้วยเดี๋ยวเหยียบอย่าเหยียบ เหยียบนี่ค่ะ อย่า เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้ยดีใจจังเลย นัดยานัดยา
มันเป็นก้อนหิน
เห็ดปวกค่ะเห็ดปวกค่ะทุกคน
อันนี้เป็นก้อนหินแม่
เอาละค่ะแต่นี่ใช่นี่ใช่อย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ขุดเดี๋ยวแม่ขุดเดี๋ยวแม่ขุด
ขุดเอง จะใกล้ได้ไหม
ค่ะ <laughs> ไม่ได้พกมีดพกเสียมมาค่ะที่พาน้องนามาปล่อยเต่าแล้วก็ ให้กล้วยกระรอกเนาะ ก็เลยลองเดินดูค่ะ ตรงนี้โล่งๆเลยนะคะเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับศาลา อู้ดอกใหญ่มากเลย ขาอ้วนมากเลย
ลึกมาก
นี่นะถือสามดอกเลยนะถือ
เอ้า
ไม่ต้องค่ะตรงนั้นถมไว้เลยค่ะถือสามดอกนี้เลย ถือสามดอกนี้โชว์หน่อยสิ
นี่เห็ดบวก เห็ดบวก
นายโชว์แม่หน่อยโชว์แม่หน่อยเย
โคน
้ มองกล้องหน่อยค่ะ